วันนี้ก็จะมาทำขนมที่ขึ้นชื่อของคนสเปน ก็มีชื่อเรียกว่าชูโรส มันจะมีส่วนผสมที่ไม่เยอะมาก แล้วก็ทำง่าย ออกมาก็อร่อย ส่วนผสมเนี่ยมันจะมีแป้งทั่วไปก็คือแป้งทำเค้ก แล้วก็มีน้ำเปล่า อันนี้ก็จะเป็นน้ำมัน แต่ว่าเราจะใช้พวกเนยหรือว่านมสดอะไรก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าสะดวกก็คือเราจะใช้น้ำมันที่เป็น olive oil นะ ก็ส่วนผสมเนี่ยมันก็ สัดส่วนมันเนี่ยไม่ได้อะไรมากมาย ก็คือถ้าบอกว่าเราแป้งแก้วหนึ่งเนี่ย น้ำก็แก้วหนึ่ง ส่วนเนี้ยก็กะเอาอะ แล้วก็เราจะที่นี่เขาจะนิยมทำอะไรก็ใส่เกลือเนาะ เราจะใส่เกลือประมาณเนี้ย สูตรของเขานะ ก็จะมีอยู่แค่เนี้ย เราก็มาดูแล้วกันว่ามันเริ่มต้นทำยังไง ขั้นแรกเนี่ยให้เรา ต้มน้ำก็ เอาแค่พอเดือดนะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงมาก เราก็จะใส่น้ำมันลงไปด้วย ต้มผสมกัน ขั้นตอนนี้เราก็จะมาผสมแป้งแล้วก็เกลือเนี่ยให้เข้ากัน ก็ไม่ต้องต้มนานนะ ต้มประมาณเนี้ยให้น้ำแค่เดือดเดือด แล้วก็เอาน้ำที่เราต้มเมื่อกี้เนี่ย เท ผสมลงกับแป้ง ก็จะคนๆให้มันเข้ากัน ไอ้ตรงช่วงเนี้ยก็ไม่ต้องถึงกับ นวดแป้งนะ เพราะว่าเอาแค่ให้เนื้อแป้งกับน้ำเนี่ยมันกลายเป็นเนื้อเดียวกันให้มัน นวลๆ เพราะว่าเราใส่น้ำมันไปเนี่ยมันก็จะ ทำให้แป้งอะ นิ่มตัวลง ตรงนี้จะใช้เวลาแค่แป๊บเดียว เอาแค่ให้มันเข้ากันน่ะ ก็ ใกล้ละ เกือบได้ละตอนนี้ ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่ ไม่ต้องอะไรมากมาย ได้อยู่ จะเห็นว่าแป้งมันเหนียวๆนะ แต่มันไม่ไม่เหนียวนะ มัน ออกนิ่มๆ เนี่ยมันมันเข้ากันได้ละ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วเนี่ย เราก็จะเอามันมาใส่กับไอ้เครื่องตัวนี้ อันนี้จะเป็นเครื่องทำชูโรสโดยเฉพาะที่มันมีตัวดาวตัวเนี้ย เป็นตัวทำลวดลายของไอ้ชูโรส ก็อันเนี้ยที่ใช้ตัวนี้เพราะว่า อ่ามันสะดวก และอีกอย่างหนึ่งเคยทำชูโรสแล้ว กับไอ้ที่ถุงบีบขนมอะถุงบีบทำแต่งหน้าเค้กอะ ถุงมันแตกหมดเลย ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวอุปกรณ์นี้ดีกว่าง่ายดีไม่ต้องออกแรงด้วยอะไรด้วย ก็ เนาะแล้วแต่ใครจะใครจะถนัดก็ถ้าใครไม่มีไอ้ไอ้ตัวนี้ก็ใช้ไอ้ตัวถุงบีบขนมอะ ทำเอาก็ออกมาคล้ายกัน อันนี้ก็ใกล้เสร็จละก็แค่เอาไว้ตัวดาว ไว้ตรงด้านที่จะใช้หยอด แล้วก็หมุนหมุนข้างในมันก็เสร็จละตรงนี้ ก็จะมาถึงขั้นตอนการทอดเนี่ย เราจะใช้ไฟแรงเลย เพราะว่าไอ้ตัวชูโรสเนี่ยมันสุกง่าย แล้วการทอดเนี่ยมันจะเอาเป็นทรงแบบนี้ก็ได้ ก็คือ original ของสเปนเลยก็จะเป็นทรงนี้ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นทรงวงกลม เป็นรูปหัวใจอะไรก็ได้ แล้วแต่ อันนี้ก็จะทอดแค่พอให้มัน เหลืองๆนะ พอออกเหลืองๆแล้วเนี่ยก็ใช้ได้ละ ทำไอ้ขนมชูโรสเนี่ยจะใช้เวลาไม่นาน ประมาณสิบนาทีนะก็ได้กินละ แล้วก็เราก็ต้องกินมันตอนร้อนๆด้วยนะ มันจะอร่อยมาก อันนี้เราจะทำไม่เยอะนะ จะทำกินกันแค่สองคน เพราะว่า <laughs> อยู่กันสองคน แล้วก็แก้วเล็กที่ที่ทำเนี่ย มันจะได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชิ้นนะ ก็พอกินนะ นี่ออกมาเหลืองๆละ สวย สีสวยเลยอะก็ทอดให้มันออกมาสีประมาณเนี้ยเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ประมาณเหลืองๆ ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วเมื่อทอดเสร็จแล้วเนี่ย ขั้นตอนนี้เราก็จะมาโรยน้ำตาลใส่ชูโรสทั้งสองฝั่ง มันจะได้ออกมาสีสวยหน้าตาน่ากิน ได้ละขนมชูโรสออกมาหน้าตาสีเหลืองสวยอร่าม น่ากิน ขนมชูโรสเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะกินคู่กับช็อกโกแลต ช็อกโกแลตร้อนอ่ะ ก็ เลยจะมาทำช็อกโกแลตด้วย มันจะเป็นช็อกโกแลตผงนะ เป็นผงโกโก้อ่ะ แล้วก็ ผสมกับนม จะเป็นนมจืดทั่วไป อันนี้จะเป็นผงโกโก้ เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะใช้วิธีแบบเนี้ย บางทีก็จะ ใช้ไอ้ช็อกโกแลตแท่งอ่ะ มาละลายกับนม ก็เป็นช็อกโกแลตร้อนได้ละ ก็จะทำวิธีง่ายๆก็คือแค่อุ่นนมให้มัน ออกร้อนหน่อยแล้วก็เทผง ไอ้โกโก้ลงไปแค่เนี้ย ก็คนๆให้มันเข้ากัน ตอนนี้ช็อกโกแลตข้นเหนียวได้ที่ละ เราก็จะเอามันมา จัดแจงใส่ใน ถ้วยช็อกโกแลต แล้วก็ เราจะ เสิร์ฟมันคู่กันกับ ชูโรส กินคู่กัน นี่ ชูโรสทอดร้อนๆ จุ่มกับช็อคโกแลตร้อนๆ แล้วก็ยิ่งอากาศหนาวๆนะ อร่อยมาก